อร่อยอร่อย อีก1 นาที เฮ้ยสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับทุกคนอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ช่อง BYL CHANNEL นะครับ วันนี้นะครับผมมี challenge สุดโหดที่จะมาทำนะครับ นั่นก็คือผมจะกินพิซซ่าถาดนี้นะครับให้หมดภายใน 10 นาทีนะครับ ผมจะทำได้หรือเปล่า เมื่อกี้นะครับผมก็นั่งเล่นสักพักหนึ่งแล้วผมก็คิดว่าเฮ้ย ผมต้องแบบหาอะไรท้าทายตัวเองใหม่แล้วว่ะ ก็เลยแบบนึกขึ้นได้เฮ้ยสั่งพิซซ่ามากินดีกว่าว่ะ แล้วก็มาถ่ายคอนเทนต์ด้วยเลย ให้ทุกคนดูนะครับว่าผมจะทำได้ไหมนะครับ และพิซซ่าถาดนี้นะครับก็มีทั้งหมด 6 ชิ้นนะครับ ผมจะทำได้หรือเปล่า ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมเชื่อว่าผมจะต้องทำได้กับการกินพิซซ่าครั้งนี้ และชีวิตนี้ตั้งแต่ผมกินพิซซ่ามาผมก็ไม่เคยกินพิซซ่าคนเดียวถาดเดียวให้หมดเลยนะครับ ครับถ้าผมทำได้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมจะทำได้หรือเปล่า เดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่ผมกินเลยแล้วกันนะครับ Let's go มา 10 นาที เริ่มเลยครับชิ้นแรก อร่อยอร่อย แล้วแบบเพิ่งทำฟันมา เอาดีจะไหวปะวะ ชิ้นแรกชิ้นแรกใช้เวลาอย่างนาน ปัง หมดเวลาเดินอยู่ด้วยหมดไปแล้ว1 นาที ปัง ทุกคนครับ สุดจัด ชิ้นแรกอยู่เลย ปัง อร่อยอร่อย อร่อยนะจะกินหมดหรือเปล่าเนี่ย หมดแล้วครับทุกคนชิ้นแรกหมดแล้วชิ้นที่สองครับต่อไปชิ้นสอง โหขนาดซื้อไม่ได้ถาดใหญ่มากแล้วเนี่ยแบบ ไม่คิดว่ามันจะกินยากขนาดนี้เนี่ย อร่อย อร่อยนะแต่แบบต้องสู้อ่ะ ชิ้นที่สองครับทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับชิ้นที่สองครับ ผมกำลังทำเพื่อทุกคนอยู่ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ผ่านไปแล้ว สู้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  สู้เว้ย ปัง กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ปัง โหทุกคนแม่งสุดจริงว่ะ ชิ้น2หมดแล้วครับทุกคน ชิ้น3ครับ เหลือเวลากี่นาที โอ้ เหลือเวลาอีก5นาที 4ชิ้น5นาทีไหวปะวะ ทุกคนครับผมเริ่มแน่นแล้วว่ะ3ชิ้นมันแน่นแล้ว จริง ทำได้วะทำได้ดีทำได้ดีทำได้ดี เลื่อนละเลื่อนละ <gasps> ทุกคนช่วยผมด้วย ผมทำอะไรอยู่ ผมกำลังทำอะไรอยู่ครับ ปัง เหลือ3นาทีกว่า อีก3นาทีกว่า แน่นว่ะทุกคน ผมเริ่มแน่นแล้วครับ สู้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  สู้วีสู้วี ผมจะเต็มที่ครับทุกคน เท่าไหนเท่านั้นครับผมจะเต็มที่ครับ ชิ้นที่3ใกล้หมดแล้ว ปัง เลี่ยนมากเลี่ยนมากโคตรเลี่ยนเลย อีก2 นาทีอีก2 นาที2 นาทีหมดชิ้นที่3ครับตอนนี้เหลืออีก3ชิ้นโอ้ my god เวลามันบีบเข้ามาแล้วทุกคนผมจะทำทันไหม ปัง อีกนิดเดียวสู้เว้ยอีกนิดเดียวเว้ย อีกนิดเดียวครับทุกคนสู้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  แน่นว่ะ แน่น แน่น ชิ้นที่4ครับ อีก1 นาที ทุกคน จะหมดเวลาแล้ว โอ้ my god หมดเวลาแล้ว โอ้ หมดเวลาแล้วอ่ะ ทุกคนครับหมดเวลาแล้วสรุปว่าผม กินไปได้แค่2 ชิ้นครึ่งชิ้นที่3เกือบหมดแต่ไม่หมด จบครับ จบครับทุกคน challenge นี้สุดจริงครับ ผมทำไม่ได้ครับทุกคนผมขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ผมเต็มที่แล้วครับทุกคน มันแน่นจริงมันแบบว่าเลย คิดว่าแบบซื้อถาดเล็กมาแล้วมันต้องกินไหวแต่มันไม่ไหวว่ะ3 ชิ้นก็อิ่มแล้วอะ ทุกคนครับแน่นจริงครับตอนนี้อิ่มมาก สรุปนะครับ challenge นี้นะครับผมก็กินได้ไปทั้งหมด2 ชิ้นครึ่งนะครับชิ้นที่3ก็เกือบหมดแต่ว่าไม่หมด ครับเป็นไงบ้างครับทุกคนสรุปนะครับ challenge นี้นะครับกินพิซซ่าภายใน10 นาทีให้หมดนะครับผมกิน ไม่หมดครับผมทำไม่ได้ครับทุกคนผมขอโทษทุกคนด้วยนะครับผมพยายามเต็มที่แล้วผมกินไปได้ทั้งหมด2 ชิ้นกว่านะครับภายใน10 นาที อิ่มจริงครับ แน่นมากไม่ไหวยอมรับเลย ใครคิดว่าตัวเองทำได้ก็อย่าลืมมาแข่งกันนะครับ ฝากกดติดตามช่อง BYL Channel ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมี challenge แปลกๆ อะไรแบบนี้มาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมขอคิดแป๊บนึงนะครับ ว่าจะเป็นอะไรต่อไปนะครับ ฝากทุกคนกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ใครเข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อะไรที่ไม่ดีก็เม้นติชมกันได้นะครับ อยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบาย let's go.